สำหรับ HomePod รุ่นที่สองนะครับดีไซน์โดยรวมก็ยังเห็นกันนะครับว่ายังคงเหมือนเดิมเลยครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปภายนอกที่พอจะสังเกตได้สำหรับตัวของ HomePod รุ่นที่สองนะครับก็คือตรงบริเวณด้านบนที่เป็นตัวของ Touch Control เนี่ยเวลาที่เราเรียก Siri ขึ้นมานะครับแสงไฟเนี่ยจะเต็มวงตัวของ Touch Control ด้านบนนะครับซึ่งตรงนี้จะแตกต่างกับรุ่นที่หนึ่งที่ตัวของแสงไฟรุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นวงที่เล็กกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่สังเกตได้แล้วผมคิดว่าคนที่ใช้ตัวของ HomePod รุ่นแรกเนี่ยอยากได้แบบนี้แหละก็คือตรงบริเวณสายไฟจากเดิมเนี่ยตัวของ HomePod รุ่นแรกเนี่ยสายไฟจะยึดติดกับตัวของ HomePod เลยพอมาเป็นตัวของรุ่นใหม่นะครับ HomePod รุ่นที่สองเนี่ยสายไฟจะแยกมาให้ครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีมากครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้ตัวของ HomePod แล้วแบบเฮ้ยตัวปลั๊กอยู่ตรงบริเวณที่แบบเฮ้ยมันแบบไกลออกไปจากที่เราจะวางตำแหน่งตัวของลำโพง HomePod เนี่ยมันทำแบบโหมันต้องต่อสายเนี่ยยุ่งยากมากครับพอมาเป็นตัวของ HomePod รุ่นที่สองเนี่ยสายไฟที่ให้มาเนี่ยจะเป็นตัวของช่องปลั๊กที่เป็นตัวของช่องเสียบแบบธรรมดาธรรมดาเลยครับนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้สายไฟที่แถมมาให้กับตัว HomePod ในกล่องก็ได้ซึ่งถ้าในกรณีที่เราซื้อมาจากในประเทศอย่างเช่นในฮ่องกงในยุโรปเนี่ยที่มันเป็นตัวของหัวปลั๊กสามขาเนี่ยมันไม่สะดวกกับการที่จะเอามาเสียบปลั๊กในไทยใช่ไหมครับเราสามารถซื้อสายหรือถ้าใครมีสายอยู่แล้วเนี่ยที่เป็นหัวแบบแจ็คธรรมดาเนี่ยเราสามารถเอามาเสียบแล้วก็ต่อกับตัวของปลั๊กไฟในบ้านในห้องเราได้เลยเราจะเอาความยาวเท่าไหร่ก็ได้ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความสะดวกที่ถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นครับด้านเสียงของตัว HomePod รุ่นที่สองก่อนที่จะไปฟังกันนะครับอันนี้ผมบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันนะครับเพราะว่าตัวของ HomePod รุ่นที่สองเนี่ย Apple ปรับลดจำนวนตัวของดอกลำโพง Tweeter จากเดิมเนี่ยในตัวของ HomePod รุ่นแรกเนี่ยจะมีตัวของดอกลำโพง Tweeter อยู่รอบตัวเครื่อง HomePod รุ่นแรกเนี่ยเจ็ดดอกลำโพงครับพอมาเป็นตัวของ HomePod รุ่นที่สองเนี่ย Apple ปรับลดลงเหลือตัวของดอก Tweeter อยู่ห้าดอกลำโพงครับตรงนี้ก็เป็นที่สงสัยนะครับว่าเรื่องเสียงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเสียงนะครับ Apple ใส่ตัวของ Subwoofer ขนาดสี่นิ้วมาให้หนึ่งดอกนะครับแล้วก็มีตัวของไมโครโฟนปรับเปรียบเทียบแก้เรื่องของเสียงเบสเสียงต่ำเนี่ยมาให้ในตัวด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในตัวของ HomePod เนี่ยจริงๆก็คือตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะครับก็คือจะมีเซ็นเซอร์เอาไว้วิเคราะห์เรื่องของสภาพแวดล้อมว่าตัวของ HomePod เนี่ยมันตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนตั้งอยู่ในห้องแบบไหนมีสิ่งกีดขวางแบบไหนแล้วเขาก็จะปรับเรื่องเสียงเนี่ยให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอันนั้นครับตรงนี้ลองไปฟังเสียงตัวของ HomePod รุ่นที่สองกันดูครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
Do it like that, do it like that, that. Step up in the building, killing it. They thought I wouldn't. Zero to a hundred, baby, I'm dripping in diamonds. This goes in my eyes, it's special. Climb up to my level, wanna see the view. Can you do it like that, kiss it like that, making it last fast, bring it right back, wear it like that, move it like that, like it like, do it like that, kiss it like that, making it last fast, bring it right back, wear it like that, move it like that, like it like, do it like that, kiss it like that, making it last fast, bring it right back, wear it like that, move it like that, like it like that. Like that, like that. Do it like that, do it like that, that. Like that, like that. Do it like that, do it like that, that.
เรื่องเสียงของลำโพง HomePod เป็นไงกันบ้างครับ จากที่ได้ยินกันไปชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับผมเนี่ยที่เป็นคนทำทดสอบนะครับตอนที่เลือกเพลงก็พยายามเลือกหลาย ๆ แนวที่มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกเกี่ยวกับตัวของลำโพง HomePod รุ่นที่ สอง ตัวนี้เสียงกลางเสียงร้องทำได้ดีครับเสียงเบสเสียงต่ำมีความหนาความใหญ่แบบที่ไม่ต้องสังเกตครับมันมาให้เรารู้สึกมันมาให้เราได้ยินเลยครับตรงนั้น แล้วก็เพลงสุดท้ายอย่างที่ได้ยินกันเนี่ยอันนี้ผมตั้งใจเลือกมาเพื่อดูว่าแบบเฮ้ยพอแล้วมันเจอเพลงที่เราก็ไม่ได้เคยฟังไม่ได้คุ้นเคยเลยเนี่ยในลักษณะที่เป็นเสียงร้องแบบสูงๆแบบโอเปร่าเนี่ยตัวของลำโพง HomePod มันไหวไหมซึ่งก็อย่างที่ได้ยินกันนะครับว่าโอ้เสียงมันไปพริ้วมากแล้วก็ความพร่าอะไรพวกเนี้ยมันไม่มีเลยครับโดยรวมกับตัวเสียงที่ได้จะยินจากตัวของ HomePod รุ่นที่สองเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากครับส่วนเรื่อง Sound Stage นะครับด้วยความที่ตัวของลำโพงเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เป็น สามร้อยหกสิบ องศาโอเคว่าเสียงมันดูกว้างดูใหญ่ครับแต่คือมันไม่ได้กว้างแบบกว้างๆครับมันดูแบบโอเคเสียงมันออกมาแบบรอบๆอยู่บริเวณนี้ใช่ครับประมาณนี้แต่คือมันจะไม่ได้กว้างแผ่ออกไปแบบมากๆนะครับตรงนั้นซึ่งตรงเนี้ยมันจะสัมพันธ์กับเรื่องของการที่จะนำตัวของ HomePod สองเนี่ยไปอยู่หน้าทีวีด้วยแต่เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันนะครับโดยรวมที่ผมรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องเสียงเนี่ย character ยังคงคล้ายกับตัวของ HomePod รุ่นที่หนึ่งนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามีการปรับปรุงในตัวของ HomePod รุ่นที่สองเนี่ยก็คือเรื่องเสียงเบสเสียงต่ำที่โอเคว่ามันยังหนาอยู่มันยังดูแบบแน่นมากอยู่เนี่ยแต่คือถ้าในความทรงจำของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวของ HomePod รุ่นที่สองเนี่ยมีการปรับปรุงให้เสียงเบสเสียงต่ำเนี่ยมันหนาน้อยลงนิดหนึ่งครับตรงนี้ ซึ่งไอ้เรื่องเสียงเบสเสียงต่ำที่มันดูหนาดูใหญ่ในตัวของ HomePod เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ HomePod รุ่นที่หนึ่ง HomePod รุ่นที่สอง หรือรวมแม้กระทั่งตัวของ HomePod mini เนี่ยก็อาจจะมีคนไม่ชอบครับเพราะว่าเสียงเบสเนี่ยมันดูใหญ่เกินไปบางคนไม่ได้ชอบเสียงเบสมากเนี่ยตรงนี้เราสามารถเข้าไปตั้งค่าในตัวของแอปของตัว Apple Home ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปในเมนูการตั้งค่าของ HomePod ในตัวของ Apple Home นะครับ เพื่อไปลดระดับตัวของเสียงเบสได้ ซึ่งเมนูเนี้ยมันจะชื่อตัวของ Reduce Bass นะครับ เวลาที่เราเปิดใช้ตัวของ Reduce Bass เนี่ย เสียงเบสเสียงต่ำมันจะบางลงครับ ตรงเนี้ยลองฟังเปรียบเทียบกันดูนะครับ เวลาที่เปิดตัวเพลงที่มีเสียงเบสเสียงต่ำเยอะๆ เปรียบเทียบกันระหว่างที่เป็นตัวของเบสแบบปกติ เปรียบเทียบกับตอนที่เราเปิดตัวของ Reduce Bass ดูครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
Like that.
Step up in the building, killing it. They thought I wouldn't. Zero to a hundred, baby, I'm dripping in diamonds. This goes in my eyes, it's special. Climb up to my level, wanna see the view. Can you do it like that, kiss it like that, making it last fast, bring it right back, wear it like that, move it like that, like it like, do it like that, kiss it like that, making it last fast, bring it right back, wear it like that, move it like that, like it like, do it like that, kiss it like that, making it last fast, bring it right back, wear it like that, move it like that, like it like that. Like that, like that. Do it like that, do it like that, that. Like that, like that. Do it like that, do it like
เป็นไงบ้างครับเพลงเดียวกันตอนที่เป็นเสียงเพลงแบบที่เป็นเบสแบบเต็มๆ เปรียบเทียบกับตอนที่เปิดใช้ตัวของ Reduce Bass ผมว่าคงมีหลายคนงงๆว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันด้วยเหรอ มันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยใช่ไหมครับ ในวิดีโอเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบมันแตกต่างกันน้อยมากนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันรู้สึกได้ว่าเวลาที่เราเปิดใช้ตัวของ Reduce Bass เนี่ยเสียงเบสเสียงต่ำมันบางลงครับ ถ้าให้เปรียบเทียบเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพไปพร้อมๆกันเนี่ยก็คือมันบางลงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับในความคิดผมนะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวของ HomePod สอง ทำได้เวลาที่เปิดใช้ตัวของ Reduce Bass ครับ ส่วนใครที่มีความคิดว่าจะซื้อตัวของ HomePod สอง นะครับ เป็นตัวของลำโพงทั้งฟังเพลง แล้วก็จะเอาไปวางอยู่หน้าทีวี เพื่อที่ว่าเวลาที่เราดูหนังคู่กับตัวของ Apple ที วี เนี่ยให้เสียงมันมาออกที่ตัวของ HomePod สอง ไปเลยเนี่ยมันโอเคไหมถ้าเราจะซื้อตัวเดียวนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยตัวของ HomePod สอง เนี่ยมันสามารถถอดรหัสเสียงตัวของ Dolby Atmos ได้ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้เรามีตัวของ HomePod ตัวเดียวเนี่ยเสียงเวลาที่เราดูหนังที่ support ตัวของ Dolby Atmos เนี่ยมันก็แผ่ออกมาจากตัวของ HomePod สอง ได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราดูหนังนะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยอันเนี้ยผมอยากรู้ครับว่าถ้ามันอยู่ตรงกลางเนี่ยเอาตัวของ HomePod สอง เนี่ยมาวางอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยเสียงมัน Sound Stage มันได้ขนาดไหน เวลาที่ดูหนังเสียงเหนือหัวเป็นยังไง เวลาที่เป็นเสียง Dolby Atmos นะครับผมพบว่าถ้าเป็นตัวของทีวีที่ไซส์อย่างที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า นิ้ว ถ้าจะเอาลำโพงวางไว้อยู่ข้างล่างตัวของจอทีวีเนี่ยไม่ควรจะแบบล่างลงไปมากครับ อาจจะแบบมาต่ำกว่านิดนึง ถ้าใครที่เป็นทีวีแขวนผนังเนี่ยแล้วมีแบบจังหวะที่แบบเอ้ยวางได้พอดีอยู่ตรงหน้าทีวีเลยแบบเนี้ยอันนี้โอเคครับ ซึ่งจากที่ผมทดสอบเนี่ยถ้าวางอย่างผมเนี่ยวางตัวทีวีไว้ตรงที่เป็นตัวโต๊ะใช่ไหมครับ ถ้าผมเอาตัวของ HomePod เนี่ยย้ายลงไปไว้ตรงพื้นเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียง มันแปลกๆ เพราะว่าเวลาที่เราดูหนังอะเราอยากให้เสียงเนี่ยมันเหมือนลอยออกมาจากตัวจอทีวี เวลาที่เราวางตัว HomePod ที่ต่ำมากเกินไปเนี่ยเสียงมันจะมาจากข้างล่าง เสียงมันจะไม่ได้เหมือนรู้สึกว่ามาจากจอทีวีตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกนะครับ แล้วก็ถ้าใครคิดจะวางตัวของ HomePod ให้ต่ำลงมาหน่อยเนี่ยก็ให้ดูครับว่าอย่าวางต่ำกว่าตัวของขอบทีวีด้านล่างมากนักนะครับตรงนั้น แล้วก็ถัดมานะครับเรื่องเสียงเวลาที่เราใช้ดูหนังเนี่ยโอ้มันโอเคมากในความที่ตัวของ HomePod เนี่ยเรื่องเสียงเบสต่ำมันมาแน่นมาก เวลาที่ดูหนังยิ่งเป็นหนังแอคชั่นเนี่ยเอาเสียงเบสต่ำพอเรามันแผ่มาเนี่ยโหมันใช่เลยเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการเวลาที่เราดูหนังตรงนั้น ซึ่งตรงนี้ครับมันจะสัมพันธ์กับคนที่ถ้ามีตัวของทีวี ที่แบบรุ่นธรรมดาที่ไม่ได้เน้นลำโพงที่ดีเป็นลำโพงแบบ สิบ วัตต์ ยี่สิบ วัตต์อะไรแบบนี้เนี่ยอันเนี้ยเอาตัวของ HomePod ไปตั้งปึ้งเนี่ยอันเนี้ยรู้สึกเลยครับว่ามิติเสียงเนี่ยแตกต่างไปครับแต่ถ้าเป็นคนที่มีทีวีที่เป็นรุ่นดีๆนะครับลำโพงประมาณ สี่สิบ วัตต์ขึ้นไป หรือถ้าใน ที่เป็นทีวีที่เป็นตัวไซส์จอใหญ่ๆลำโพง หกสิบ วัตต์แบบนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกมาก เพราะว่าเวลาที่เอาตัว HomePod ไปวางไว้ด้านหน้าเนี่ยเสียงมันจะไม่ได้ดูเต็มทางหน้าจอครับตรงนั้น เสียงมันโอเคแหละมันดูกว้าง แต่คือมันแบบไม่ได้กว้างเต็มขนาดหน้าจอทีวีใหญ่ๆนะครับตรงนั้น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกครับตรงนี้ แล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของตัว Dolby Atmos เวลาที่ดูหนังที่เป็น Dolby Atmos เนี่ยก็คือผมจะเน้นว่าแบบเสียงด้านบนมันลอยแค่ไหน เวลาที่ผม test ตัวของ Soundbar ตรงนี้เนี่ยตัวของ HomePod สองเนี่ยถ้ามาตัวเดียวเดียวๆแล้วคนเอาไปวางปึ้งแล้วก็คาดหวังว่าแบบโอ้เสียงมันต้องลอยแบบนู้นแบบนี้เพราะว่ามันรองรับ Dolby Atmos อันนี้บอกไว้เลยว่าอาจจะผิดหวังนะครับ เสียงเวลาที่มันลอยที่เป็น Dolby Atmos ด้านบนเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นครับ รวมถึงเวลาที่แบบจังหวะแบบมันแพนเสียงแบบซ้ายขวาแล้วยิ่งมาด้านบนเนี่ยอันเนี้ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเสียงมันไม่ได้ลอยอยู่ตรงหน้าเราซะทีเดียวตรงนั้น ผมลองกับตัวหนังหลาย ๆ แนวโดยเฉพาะหนังแอคชั่นที่ผมชอบ เวลาลองตัวของ Dolby Atmos เนี่ยก็คืออย่างตัวของ John Wick สาม ตอนช่วงต้น ๆ เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก ก็คือเสียงฝนตก อยากรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงเนี่ยเ, เสียงตอนฝนตกในฉาก John Wick ภาค สาม ถ้าใครเคยดูเนี่ยถ้าเป็นลำโพง soundbar ดีๆ หรือชุด home theater ดีๆ เราจะรู้สึกถึงฝนที่อยู่ด้านบนจริง ๆ แต่คือพอมาเป็นตัวของ HomePod สอง เนี่ย เ, เสียงมันจะยังไม่ได้ขึ้นมาขนาดนั้นครับ เสียงมันแค่ลอยๆ อยู่ตรงบริเวณหน้าทีวีตรงนั้น พลังเสียงมันยังไม่ได้ถึงตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ลองคิดกันดูนะครับว่าถ้าอยากได้ให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไปที่ตัวของ HomePod สอง ตัวต่อคู่กัน หรือถ้าอยากได้แน่นอนแน่นอนชัวร์ๆเนี่ยก็คือซื้อตัว soundbar มาวางหน้าทีวีไปเลยแบบนั้นก็อาจจะดีกว่านะครับ ส่วนการใช้งานด้านอื่นๆนอกเหนือจากดูหนังฟังเพลงของตัว HomePod สอง เนี่ยเราสามารถใช้ตัวของ HomePod สอง เนี่ยเกี่ยวกับตัวของ Smart Home ได้นะครับ สามารถใช้งานตัวของ HomePod สอง เนี่ยเป็นตัว hub หลัก ที่อยู่ในตัวของ Apple Home ได้ ตรงนี้อาจจะมีคนเข้าใจผิดว่าเวลาที่จะใช้งานตัวของ Apple Smart Home เนี่ยจำเป็นที่ต้องซื้อตัวของ Apple ที วี บางคนก็อาจจะมีคำถามว่าก็ฉันไม่ได้มีทีวีฉันไม่ได้เป็นคนชอบดูทีวีฉันจะซื้อทำไมตัวของ Apple ที วี แบบนั้นไปซื้อตั้งวางก็รู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองแบบนั้น สามารถที่ใช้ตัวของ HomePod สอง หรือตัวของ HomePod mini เนี่ยเป็นตัวของ Apple Smart Hub ได้นะครับตรงนั้น แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัวของ HomePod สอง เนี่ยก็รองรับเรื่องของตัว Thread ที่เป็นตัว Smart Home ในยุคถัดไปได้ด้วย แล้วก็ Apple ยังใส่ตัวของเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นมาให้โดยตัวด้วยนะครับ เวลาที่เรา set up ตัวของ HomePod สอง เข้าไปในตัวของแอป Home ในตัวของ iOS แล้วเนี่ยเราเห็นได้เลยครับว่ามันจะบอกได้ว่าเอ้ยตัวของอุณหภูมิ แล้วก็ตัวของความชื้นในห้องที่วางตัวของลำโพงอยู่ตอนเนี้ยมันมีอุณหภูมิเท่าไหร่ ความชื้นเท่าไหร่ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวของ HomePod สอง มันสามารถทำได้ครับ โดยรวมกับตัวของ HomePod สอง นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับตัวของ HomePod สอง หรือแบบมีข้อสงสัยอะไร หรือแบบใครอยากคอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ